สวัสดีครับป้าอุ้ยแม่อุ้ย วันนี้จะมากินยำหมี่เหลืองข้างวัดดอยเวานะครับ ตรงขึ้นมาจากตลาดดอยเวานะครับ วัดอยู่ขวามือนะครับผม ร้านนี้คือลำ ร้านนี้ลำนะครับผมมาทุกครั้งก็ซื้อร้านนี้ประจำเลยครับ ร้านมันจะมีหลายร้านนะครับผมก็คือมีร้านข้างกับร้านซ้ายมือขวามือนะครับ แต่ว่าร้านนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับผม สังเกตป้ายร้านเลยนะครับผม อ่าพอกินอิ่มแล้วนะครับก็ไปช้อปปิ้งต่อนะครับ สิ่งที่ผมซื้อนะครับก็จะมาพอของสามอันร้อยนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยังบ่ตัดสินใจซื้อ ที่ตัดสินใจซื้อก็จะเป็นนี่ครับบ๊วยครับ กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับสามารถค้ากันได้ครับ อันนี้ก็มีนะครับเจลลี่จีนนะครับ มีหมดทุกอย่างเลยนะครับผม ร้านนี้ก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลจากวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยำหมี่เหลืองที่ผมซื้อมานะครับ เอามากินที่บ้านก็คืออร่อยมากเลย ลำขนาดครับ มีผักโดย อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ย่าทำนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าขนมลิ้นหมานะครับ แต่บ้านสู่เขานี่บ่รู้ว่าฮ้องว่าขนมหยังนะครับ ขนมเต้งขนมลิ้นหมานะครับ ลำขนาดนะครับ เป็นขนมโบราณที่หากินยากมากเลยครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย